สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้เราจะปิดแก๊สแล้วนะ ปิดแก๊สก่อน แล้วเราจะพามาดู เอ่อ อีหยังก็ ต้มข้าวต้มมัดเนี่ยพี่น้อง ที่เราห่อวันนี้นะ สาวนางจะพามาดูว่ามันจะสุกหรือยัง ถ้ายังไม่สุกเราก็ต้องต้มต่อ เดี๋ยวพี่น้องเลย มาเลยจ้า นี่นะ สาเหตุทำไมนางถึงจะเอาไว้ ส่วนหนึ่งมันเป็นแนวหอยเนาะ จับขึ้นนะ เรามาดูกันเลยทุกคนว่ามันจะสุกไหมเอ่ย เนี่ย ห่อนี้ก็สวย ก็ต้องรอให้มันเย็นก่อนนะ เราถึงจะแกะให้ดู ตักออกเลยจ้า ตักออกจากสองห่อเนาะ เอาห่ออ้วนๆ ได้หลายห่ออยู่เลยพี่น้อง หืม หืม อุ้ย เปียก ข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัดจ้า น่าจะสุกแล้วแหละ เพราะว่าต้มตั้งเกือบจะสองชั่วโมงแล้ว เนี่ย เอาดูฝั่งนี้ สุกแล้วค่ะว่า มีแต่ห่ออ้วน แกะเบิ่งซะก่อนบ่ มันจังสิฮู้ เอ้อ อุ้ย ฮ้อน กาอีหยังมาฮ้อนแท้ ต้มใส่กาเด้อพี่น้องเอ้ย มาดูกันเลยจ้ะ ว่ามันจะสุกหรือยัง ข้าวต้ม พรุ่งนี้เราก็จะไปซื้อมะพร้าวอ่อนมาโรย ทำเป็นข้าวต้มหัวงอก เคยกินบ่ ฮะ เคยบ่ ไผเคยกินเนี่ยข้าวต้มหัวงอก เออ ไม่ตัดอย่างนี้สิ ถ้าตัดอย่างนี้เดี๋ยวมันก็มัดไม่ได้ ดึงส่วนมันออก ข้าวต้มหัวงอก โอ้ย ตัวนี้ แก้ได้บ่นี่ แก้มัดได้ไหมเนี่ย ร้อน ห่อเบิดมื้อ ห่อก็ห่อสองชั่วโมง ทั้งห่อทั้งร้องเพลง นะ จะดูของดีต้องดูช้าๆ ใจเย็นนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า มันฮ้อนพี่น้อง อย่าฟ้าวจ่มหลาย ผู้จ่มก็ได้ นี่ น่ะ สวยงาม เนี่ย เปิดเลย มาดูข้าวต้มของเรามันจะเป็นไหม มันสุก มันก็คือข้าวเหนียวเนอะ หุ้ย สุกอยู่พี่น้อง แอแดน แทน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  แทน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 ว้าว น่ากินมากทุกคน เห็นปะจ้าอุ้ย เห็นไหมสวยไหมอ่ะอืม สุกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะเอาตั้งไว้ให้เพิ่นน้ำเพิ่นออกเนาะแล้วมันก็จะเย็นมันก็จะอร่อยตอนนี้นะมันยังร้อนอยู่ สุกแล้วว่าน่าทานมากเดี๋ยวก็จะตักออกให้หมดเลย เนาะ อ่ะอ่ะ โอ้ยงามบ่ ข้าวต้มข้าวกำ ข้าวเหนียวขาวผสมข้าวกำ ผสมกันโอ้ย อหลีดิพี่น้องเอ้ย อืมน่ะสุกแล้ว ถ้าไม่สุกมันจะเป็นข้าวสารนะ ที่บอกให้ สวยไหม บอกแล้วสาวนางอะทำเป็นทุกอย่างนั่นแหละ ก็จะกินแดะ อืม เห็นไหม อืม อร่อย ต้มอีกจังหน่อยบ้าง อืม ทุกคน เลิศไหมอ่ะสีสวยไหม น่าทานมากเลยอ่ะ ใส่กล้วยเยอะๆนะ เหลืออยู่ในหม้อนี่ก็เยอะอยู่นะ มืดไหม มาได้จ้าสนใจมานะจ๊ะภูเก็ตปลาไหล สาวนางสิต้มอีกจักหน่อยอยู่ดอก แต่ถามว่าสุกไหมเขาก็สุกเลยแหละ กล้วยอยู่ มาเลยจ้ะ กินข้าวต้มมัดน้ำข่อย อืม